ทองคำ5ชิ้นหลังจากสังหารศัตรู เอาดี
มาถ่ายมาถ่ายใหม่แล้วแต่ก็แล้วแต่สไตล์ว่าเชนแบบถนัดเล่นแบบไหน
คือลูกก็ไม่ได้ฆ่าคนเยอะ ได้ปะ
เดี๋ยวก่อน
ห่างไปไหม
ขยับเข้ามา
ไกลชิดเวอร์ อุ๊ย
อุ้ยเขินเลยนะเนี่ยแบบ
อุ๊ย ก็รู้ว่าชุดใครเข้ากว่ากันอะรู้ป่ะเชมโลไง
ให้ไปเปลี่ยนไหมล่ะไม่คือเชนไม่เข้าใจอีกเหรอว่าเทมเป็นผู้หญิงไง
อ่ะขอโทษ
เชนอะดี
Oh my god.
ชุดแปลกประหลาดผู้หญิงมันต้องแบบนี่ดูเทมมันเลยอะ
โลจะบอกว่า
อะไร
คือพอดีว่าโลเนี่ย เป็นสุภาพบุรุษไง
แล้วฟักทองอะ
ไม่บุรุษไง เพราะ มองซ้ายมองขวา
<laughs> ทำมองอันนี้ไม่ทำมองอันนี้คือจ้องเลย
ใช่หันซ้ายหันขวา
เขาน่าจะชอบเราสองคนนะเชน
ทำไม
ดูดิจ้องไม่เลิกมองซ้ายมองขวาแบบละสายตาจากใครไม่ได้คือแบบซ้ายขวาซ้ายขวา
หลายใจอ่ะ
พอไร้สาระมากกันละ
ใช่
ไป <laughs> สุ่มรูนกันเอ้ยแล้วดูมีคนมองจริงมีคนมองมีคนมองเรา
ไป
<laughs> เอ๊ะ
NPC BG โว้ย
เขามองเราหรือเปล่าเชน
ผู้เล่นเก่าชัวร์
เขา
โลว่าผู้เล่นเก่า เรียกว่าเก่าปะโลว่าเก่า
ไม่รู้
เพราะว่าเขาลงชื่อชายด้วย BG
ปะเชนสุ่มรูน
อยู่ไหน อ๋อ เห็นละ จ้ะ
เมื่อกี้สุ่มไปแล้วรอบนึงแต่ว่าเสียงมันหาย
ไปสุ่ม ไป
เลยได้ออกเข้าใหม่แล้วก็ถ่ายใหม่
สุ่ม
สุ่ม
สุ่มเลย
เกลือ
เกลือเกลือเกลือ
มันต้องสุ่มยังไงให้ได้ของดีคือต้องสุ่มไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ใช่ มันจะมีค่าโชคของมัน เดี๋ยวมันก็การันตี
เดี๋ยวก่อนตอนนี้กุญแจประมาณพันกว่า โอ้ยได้แล้วกองขนสัตว์แต่ไม่ได้อยากได้ ไม่อยากได้รูนม่วงอยากได้แบบสีแดง
เราควรเอาอันนี้ปะเพิ่มเลือดสูงสุด 1.6 ใน 5 นาทีแรก
ไม่รู้แต่มันแค่5 นาทีแรกแล้วส่วนใหญ่เป็นเกมมันนานไหมล่ะก็ไม่นาน ไม่ได้ของดีเลยเดี๋ยว
ได้ยัง
เกิดใหม่เวลาลดการเกิดลดเวลาการเกิดไม่ชอบอยากได้รูนแดงอ่ะไม่ได้มันมีรูนเวลสี่ไม่ลืมดูเลย มีอะไรบ้างในนี้ เดี๋ยว
ทำไม
รูนใหม่ๆหน้าตาแปลกๆมีตั้งเยอะและเราได้อะไร ข้างล่างนี้ เป็นงั้นไป
เปอร์เซ็นต์ไงเทปต้องคิด
โอ้ยไม่อยากได้สีเหลืองอ่ะ
เอาน่า เราอาจจะไม่ได้เล่นขนาดนั้น
อยากได้สีอื่นอ่ะ
เทมก็ลองอ่าน skill มันก่อนใจเย็นๆ
กดอันนี้บ้างสิ
สุ่มสักหน่อยละกัน ชีวิตอาจจะแจ่มใส โอ้ยเมื่อก่อนจะดีใจมากที่ได้ดูดเลือด3%แต่ตอนนี้เวล3แต่ตอนนี้มันไม่ใส่แล้วไงใส่ไหม
แล้วแต่คิดเอาว่าชินเล่นสไตล์ยังไงชินก็ปรับรูนให้เข้ากับสไตล์การเล่นตัวเอง
ถ้าติดใจ คือโลกก็ใส่ดูดเลือดเพราะโลกไอ้นี่ไง
ถึงใส่ดูเรื่องแต่ตีไม่โดนก็มีค่าเท่ากันชัวร์ละอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครรวมถึงตัวเองด้วยไม่ได้พูดถึงตัวเองนะ
โคตร ครับ
สีเหลืองอีกแล้วอะไรอะโลทุบดูดีนะ
เฮ้ยเจาะเกราะโลกอยากได้เจาะเกราะอ่ะ
คนดูจะฟังเราเรื่องไหมเนี่ยคนหนึ่งโล่ทุบโจมตีคนหนึ่งเจาะเกาะได้รับโล่4อันหลังจากสังหารศัตรูเปิดใช้งานคุณสมบัติทักษะสร้างความเสียหาย 20% โบนัสความเสียหาย 5% ต่อแต้มโล่ โอเคดูดีนี้ดูดีอยู่เอาว่ามา
โลกควรใส่อันน้ำแทนไหมเพราะมันลดความเสียหายที่ได้รับบวก1%การโจมตีที่ต่ำกว่าจะลดการรักษา3%แล้วรูนอันเนี้ยลดความคงทนมันต้องเปิดใช้งานเนี่ย3อันใช่ไหม
สีฟ้าได้หมด
แล้วมันก็คือล็อกบวก5%ความเสียหาย critical ที่ได้รับ5%แล้วมันก็จะมีถ้าเปิดใช้งานจะได้ดูซับความเสียหาย4%เป็นเลือด ก็จะดีอยู่นะ
ดีใส่เลย
ตรงนี้ไม่ได้ฟังชัวร์
อ่านรุ่นหมดแล้ว
รู้ว่า
รู้ว่าอะไร 48% อะไรไม่รู้
ตอนนั้นครับ
เอามาดู
แต่คือแบบรูนสีม่วงมันอันไหนดีที่สุดอะ
สีฟ้าเราใส่ไงอ่ะ
ก็ใส่
ไม่สีฟ้าต้องมีรูนที่ติดตั้งป้องกันถ้าเราใส่รูนตรงกลางเราต้องทำอ๋อไม่ใช่รูนตรงกลางอ๋อมันคือเวล4อ๋อแล้วรูนตรงกลางมันที่ไหนหรอ อ๋อที่เราได้คือเวล4กับตรงกลางโอ้
เฮ้ยตรงกลาง
ใช่ได้ตรงกลางหนึ่งอันใช่ไหมหนึ่งอันสีเหลืองได้รับโล่4อันหลังจากสังหารศัตรูเปิดใช้งาน3/3
นี่ สีอะไร อะไร
3/3ทักษะสร้างความเสียหาย 20% บวกโบนัสความเสียหาย 5% ต่อแต่โล่
ดีอ่ะมันคือทุลาปะ
ไม่มันคือบอกหรอก
อ๋อใช่มันต้องต่อแต่ที่มันเปิดใช้งานได้ของทุลานี่
โอกาส 9% ที่ได้รับแท่งทองหลังจากสังหารศัตรูไม่ค่อยชอบ
เราว่าแท่งทองตอนเริ่มเกมมันไม่ดีมันต้องสุ่มสามทองคำ
ทำไม
ก็เพราะเราตายจะได้ทองเรื่อยๆ30%ที่จะได้ทองซึ่งแท่งทองคำตอนเริ่มเกมอ่ะมันได้3อันแล้ว50%
เพิ่มพลังชีวิต
5%เต็ม100คือเราใส่แค่2อันก็พอยังไม่จำเป็นนึกออกปะแล้วที่เราอ่านมาคือมันสุด
เอาแค่ทองตอนเริ่มเกมได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็แบบไม่รู้อะเราแค่เริ่มเกมถ้าเกิดเราจะไปขายไม่ผสมรูนต้องทำไง
โตรงการแลกเปลี่ยนรูนที่มันอยู่หน้าจัดรูนอ่ะ
การแลกเปลี่ยนรูน
ข้างบนรับรูนอ่ะ
แล้วก็ใส่ได้เหรอที่เราไม่เอา
ใช่เลือก3 อัน
ถ้าสมมติว่าถ้าเกิดเราใส่แบบมันใส่สามอันนี้ได้ไหม
ใส่3 3อันได้ไหม
ใช่
ได้ไหม
ถ้าเกิด เราใส่ไปอย่างเงี้ยแบบของที่ไม่เอามันจะได้แบบไหนอะเราใส่สีแดงแล้วเรามารวมกันสีแดงก็จะกลายเป็นสีเหลืองนี้ได้ไหมไม่ได้
ไม่
สีเหลืองสีแดง
ได้
ไม่ได้ก็คือ
ใช่ได้3กับได้ไหม
อ๋อรู้โอกาสสีโอเคโอเคเราดูอะไรไม่ดูอะไรก่อน
รู้ ไม่เป็นไร
รูนผักปะอันนี้น่าจะรูนผัก
ทำไมตอนเริ่มเกมก็ไม่ได้21ทองคำ
ลองกดดูนะครั้งแรกเลยจะได้ที่ว่าจะเกลือเกลือ 3 2 1อุ้ยดีอยู่นะได้โล่โล่
เหรอ อุ้ยต่อเกาะนี่
ต่อไปคืออะไรโล่สามสี่ดูไม่เป็น
เรื่อง3ไหม
โล่สามก็นั่นนั่น
เรื่องสีก็ต้องมีสี่เหลี่ยมไม่มากกว่านักเหลี่ยมอ่ะ
แล้วคืออะไรเนี่ยจะมีเจาะติดแล้ว
คือต่อเกาะมันดีนะเทมต่อเกาะมันดีนะอยากได้ต่อเกาะสมมติ
ใส่ใส่ใส่ ได้อันนี้อะไรไม่อะไรอันนี้
อยากได้ต่อเกาะอ่ะ
ความเสียหาย
ต่อเกาะ
คิดดีคอใส่นูแล้วกัน
ต่อเกาะต่อเกาะ
ได้ผัก ผสมกันเลย
คือได้สีแต่ไม่ได้ต่อเกาะอ่ะ
ถูกมากเลยเนี่ยได้ธนูเนี่ย อุ้ยดูอะไรอ่ะการต่อสู้ที่สิ้นหวังใส่เฉพาะเกาะหนังโจมตี 0.5 อ๋อถ้าเกิดเราอ๋อสิ้นหวังจริงๆด้วยเกิดมาแล้วต้องสู้ใช่ไหมนี่ดีนะบวก 0.5 ดีดี อันนี้ ใส่อันนี้
อันนี้ก็ความเสียหายอันนี้
โอ้รูนการต่อสู้ที่สิ้นหวังดีแล้วต่อไปนาทีก็ไปแล้วแบบศัตรูก็มา
สี
สีแดงการต่อสู้ที่สิ้นหวัง
อ๋อใส่เกาะหนังโจมตีสูงก็อยากได้เจาะเกาะอ่ะไม่ไง
อุ้ยไม่ได้ต่ออะไรแล้วจริงๆใช่สุ่มจะมีแบบที่ไม่ใช้เยอะก็เอามาใส่
อันนี้คือเทมอันนี้ดูเนาะ อิจฉาเข้าใจปะเขาอิจฉาแล้วเวลาเกิดใหม่เหรอมันมีเวลาเกิดใหม่ด้วย
เลย ฉันได้เจาะเกาะอีกแล้วอะ
ก็อยากได้เจาะเกาะ
ยังมีเจาะเกาะเวล3 9อันเนี่ย
ก็อยากได้เจาะเกาะ
คิดว่ารูสีฟ้าเนี่ยมันมีประโยชน์คือส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูรูสีฟ้าเลย
เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์หลายอันอยู่
ไม่รู้ใส่
อะไรคืออะไร
มั่วๆไปแล้วกัน ว้าวฉันได้อะไรเหมือนกันเลย
เวลสี่เหมือนกัน
โอ้ใช่ มันช่วยเรื่องอะไร
ก็คือเอ้ย การฆ่าศัตรูหนึ่งตัวสามารถเพิ่มความเสียหายระยะประชิดได้ 0.1 สูงสุด 0.5
การฆ่าศัตรูหนึ่งตัวสามารถเพิ่มพลังชีวิตได้อยู่ 0.2
โอ้เจาะเกาะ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 อะ
ปกติรูนสีม่วงเขาใส่อะไรกันบ้าง
ไม่รู้ครับ ไม่รู้เจาะเกาะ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 
รูนเวลสี่ ฆ่าศัตรูหนึ่งตัวสามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดได้ 0.2 มันดีไหมอะพลังชีวิตคือยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าน skill รูนทักษะความสร้างความเสียหาย ฟื้นฟู
เจาะเกาะเถอะนะ
รูนที่ติดตั้ง skill รูน
พอเลิกโคตรเกลือ
สร้างความเสียหายคนดูน่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะยังงงอยู่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เราลองไปเล่นรูนที่มันตั้งให้ไหมชิน แต่เราต้องตั้งเองใช่ไหมส่วนใหญ่ที่เท่าที่รู้จักเกมมาคือมันไม่ได้ตั้งรูนดีให้เราเลย
ทำไมอะ ก็ลองดูดิ ส่วนใหญ่เทมเห็นดาวคะแนนรวมเนี่ยปะ คือมันจะทำให้เราคะแนนรวมเยอะมากที่สุดแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า
เออก็
ลองไหม
จะไปเล่นด้วยกันอะ แรงไหม
เอาจริงดิเทม
หนึ่งเกม
แรงไรเทมอ่ะ
โอ้ยแรงทอง
อ่ะโอเค
ไม่แต่สีม่วงที่มีเยอะอยู่นะแต่ไม่รู้ว่ามันควรจะต้องเอาแบบ
สีม่วงอ่ะสำหรับโลอ่ะ
รุนอะ
ก็โอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะมันจะไม่มีรูนเหรออ๋อไม่มีรูนเลยไม่สามารถอัพได้ เราก็ต้องเริ่มจากเลเวลนี้ก่อน
อืม
ต้องไปศึกษาก่อนอย่าไปกดใส่มั่วเดี๋ยวมันจะสีม่วงเท่ง
อืม
มาเดี๋ยวเชิญไป
อยากได้อะอยากได้เจาะเกาะอ่ะ
อันนี้ใส่เอ้ยเดี๋ยว
คือเจาะเกาะมันดีนะเทมคิดดูเกาะแบบศัตรูหนาแค่ไหนอะเราเจาะเกาะมันได้อะ
ยังไม่ได้ใส่เจาะเกาะเลย
เทมคิดดูดีๆเจาะเกาะมันอะอัพตัวมันหนาแค่ไหนอะเทมถ้าเราเจาะเกาะมันอะ
อันนี้คือ
จบนะ อยากได้ แต่คือมันไม่ให้ ทำไมเกมนิสัยอย่างนี้
เกมบอกว่าฉันผิดอะไร
เอา ตกตายอ่ะ ช่วยมาตอนไหนก็บอก
ตอนนี้กำลังจัดรุ่นใหม่อีกนิดนึง ไม่ได้อันไม่เล่นอันที่เกมตั้งให้ละเราตั้งเองเลย
บวก20%
เล่นกันก่อนเถอะมันคลิปจะยาวละ
โอเคครับเชิญมาครับ
เชิญละ
ตกลงมาละ
ขอให้เจอเพื่อนร่วมทีมที่น่ารัก
คือเราก็ทำหน้าที่เดิม
ใช่การเตียงเทมจะไปบวกแล้วแต่ตั้งแต่ที่เล่นมาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเกมแรกที่เทมจะไปบวกแล้วอาจจะตายปกตินะที่เทมเล่นคนเดียวคือเทมกันเตียงอย่างเดียวเลย
แหมรักเพื่อนเนาะ ให้เพื่อนไปบวก
รักชีวิตตัวเองกลัวเตียงแตกแล้วจะไม่มีชีวิตรอด
โหลดนานอ่ะ
ไม่ค่อยได้เล่นไง เรามาส่องกันเถอะว่ามีใครบ้าง
โอ้โห
คนนี้คนแรกเลย วิเนี่ยยังไงเราก็น่าจะมีแววชนะอยู่นะ
ทำไมอะ
ดูแรงแต่ละคนพอๆกับเราอุ้ยแต่ไม่แน่นะแรงต่ำอาจจะตึงก็ได้อุ้ยแต่คนนี้กรอบอยู่นานอยู่นะเนี่ย
ก็ดูทีม คนนี้คนไหนสี
สีเหลืองที่เขาชื่อเฟอร์ บ
อ๋อ
อะไรสักอย่างเฟอร์
เห็นละ ใช่เห็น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 
ฟิช บอโรหรอ
เห็น
เออก็อ่านชื่อเนี่ยแล้วอะไรถามไม่ได้ถามด้วยซ้ำว่าเห็นหรือไม่เห็น ฮะเขาอยู่สีแดงเหรอ แล้วเขาอยู่เหลืองไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้ค่ะ
เทมมีทองน้อยนิดเทมไปไม่ได้นะเนี่ยชิน
ค่ะ แล้วไงใครแคร์
แต่ ไอดีเพื่อนเทมอะเกิดมามีทอง30กว่าอันอะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเพื่อนเขาอัพลืมอัพอีกอันนึง
ลืมอัพพรสวรรค์นะดิ
ที่มันเป็นเพชร ใช่เพื่อนเราพรสวรรค์เยอะเกิดมารวยเลย จะไม่ตกตายใช่ไหม
แค่นี้ก็พอมั้ง
ไปเลยไม่ต้องกลัว
ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัยพร้อมกับเกาะที่หายไป
ทำไมเหมือนมันคุ้มออกซิเดียมเลยอะ
ทำไมคิดงานนะ
ไม่
งอนเกมอ่ะ
เฮ้ยมันยิงธนูมาช่วยด้วยเอออีกละ ไม่โดนหรอก ฟังไว้ไม่โดน
อุ้ย
ไม่โดนก็โดนแล้วสิ
ปล่อยเพื่อนคุมเตียงแล้วกันเดี๋ยวโลกไปบวก
เหมือนมีแต่บอทเลย
เอา ว่าเขาเหรอ
พูดจริงนะ แล้วคิดดูถ้าเกิดเราสู้บอทไม่ได้เนี่ย เอา
เออถ้าเราสู้บอทไม่ได้เนี่ย
มันอุบัติเหตุนิดหน่อย ไปเพื่อนเราไปด้วยกัน มันสู้ได้แค่หันหัวแบบอ่อนให้บอทเฉยๆเมื่อกี้
เหรอจ๊ะ
ใช่
โอเค
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไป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 
มันบอทนะเทมว่า
ทำไมอะกัน
เฮ้ย
ทำไม กัน
โอ๊ย
บอดไหม ว่าไง ฟาร์มคิว หรือไง แล้วว่ามันก็ดูไม่บอดขนาดนั้นปะ เออก็ดูบอด
เทมโดดตกตาย
เราว่าไม่บอดเทมไม่บอดไม่บอดทรงนี้ไม่บอด แค่เขาอาจจะ ต่างกับเราเกินไปเพราะเราเคยเล่นมาก่อน
เล่นมาก่อนแล้วทำไมโดดตกตายได้อะ
จะรู้ไหมล่ะถามคนเล่นสิจ๊ะ จะบอดกี่โมง
เอาใหม่มาอันนี้จริงจังละ ไม่จริงโจ้ละ
สีฟ้าตีสนุกมากพอเป็นบอทไม่ใช่
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
<laughs> นึกว่ารัดคิว
ทุบไหม ไง
ทุบได้ทุบเลยอยากทุบทุบเลยเออ อยู่ๆก็หงายเงิบ
ไปไหนจ๊ะ หัวใจจะเหลือศูนย์ทำไมล่ะ สีเหลืองดูโคตรตึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อสีเขียวด้วยกันเองนี่หว่า
พี่งงอะไรหรือเปล่า ไปแดงไปแดง
เหลืองโคตรตึงเทมตีแรงเออ
เหรอ
ได้เลย
อาจจะเป็นเพราะคนอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่บอทไง
เขาเป็นคนจริงอ่ะ
เหลืองอยู่ฐานแดงอ่ะ
เหรอ
อยู่ๆก็โดนแดงรัดคิวเหลืองเราจะมารัดคิว แดงเอ้ยรัดคิวเหลืองแต่ว่าเราดันโดนแดงรัดคิว
ก็ไปทุบเตียงแดงดีไหม
มาได้
อุ๊ย
เอ้ยกดไม่โดน
ไหวไหม
ไหวแต่กดไม่โดน
โอเค
เอ้าไอ้นี่รัดคิว
<laughs> ไปเอาตัวนู้นดิไปเอาตัวนู้นดิ
เอาเลย ไปเหลืองไป
แดงเช็ดออกเหลือง
เฮ้ยอะไรอ่ะ โดนระเบิดไปเหรอ
ไม่รู้แต่อยู่ๆเลือดโลกก็กลับมาเต็มอาจจะเพราะว่าโลกคาใครไปเมื่อกี้
ลองสู้เหลืองดูอุ้ยเหลืองเหลืองหลวงเฉยเลย
โลกไปทุบนะ
เหลืองมี
อุ๊ย น่าจะยาก
ออกเหรอ
หินอะ
สบายสิ
ต้องซื้อที่อันนี้ก่อนไหม
แต่มันมีคนเกาะเพชรด้วยอ่ะ
เหรอ ดูตัว
ว้ายร้อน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 
ไว้เปล่าไว้เปล่าไว้เปล่า
อีกนิดเดียวมันจะตายแล้วเชนตัวเกาะเพชรอ่ะ
หรอ
ร้อนร้อนร้อนติดไฟ เกิดอย่างช้าเพื่อนเราอัพขนาดไหนคือแบบเพื่อนทำเกิดอย่างไวอะ ไม่ก็ไม่ไวขนาดนั้นแต่ก็ไวกว่าเทมอะ
อืม
เพื่อนเทมอัพแบบเยอะมากเพราะเขาเป็น VIP
อืม
ไหวไหม
ไหวแต่น่าจะทุบเตียงไม่ได้นะตอนนี้อาจจะไม่
ถอย เอ้า กำลังไป
จะตาย จะตายจะตายจะตาย ขอโทษ โอ้ยไม่นะ ไม่นะ ตายอ่ะ โอ้โอ ไหวปะ
เจ็บ
ใช่ มันอัพอะเยอะ
ปล่อยเพื่อนสู้ไปก่อนนะ เราขอซื้อแอปเปิลทองกินก่อน มันกันหนาขึ้นแล้วนะใส่น้ำเข้าไปด้วยอะเชน
จริงอะ
จริง เจ้าทีนทีมาตุ้มเถอะ
โอเคได้ แต่เราใช้ทีไม่เป็น
ปาปาไปเลย แต่มันไม่ มันก็เติมนะ แต่ว่ามันไม่เล่นอะอันนี้คืออะไร กำแพง ว้ายตายแล้ว
วายปลาเราถังละปลาทะเอ้ยเดี๋ยวลืมเลย นึกออก
ชูล่า คิดถึงชูล่า โอ้ยมันเลื่อนเหลือศูนย์แล้วอะเมื่อกี้ ไม่ตาย เพื่อนทำไมนายยืนปั๊มเงินเฉยๆแล้ว ถ้าเล่นสเต็ปจริงๆไม่น่าตาย แต่แค่แบบ เล่นสเต็ปเทมก็ตีไม่โดนเหมือนกันไง
อืม
แต่สู้กับคนคล้ายๆบอทมันก็ยังไงอะ
ไม่ค่อยสนุก
ไม่เชิง
ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ค่อยแบบ อย่างนี้
มันก็ แต่ว่าเราก็ยังสู้ไม่ได้เลยนะเราลองคิดดูซิว่าถ้าเกิดคน เป็นแบบ ฝีมือแบบซูซีซูซีอย่างเงี้ย เราน่าจะไม่ไหวเลย
ก็ลองมาดูกันไหม ดูซีทีนะ ไม่รู้ว่าจะใช้แล้วโดนตัวเองหรือเปล่า ใช่ไหม
เฮ้ย
เอาไงดี
เดินไป เอ๊ะ เออ ฟาร์มก่อนก็ได้ ค่อยไป เนี่ยคุณตายมา2รอบแล้ว แต่เขาฆ่าได้1ตัวนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเพื่อนได้เงินก่อนเทมอ่ะ อุ้ย เคนไม่หนุกเลย อะไรก็ไม่รู้
เหลือแค่จัดการมาแล้วทีม
มัน ต้องมีทองอ่ะ มันไม่มีของเลยเล่นไม่ได้ไง
จะเอาไหมเรามี 31ไอ้37
ไม่เป็นไร ทำไมรวยอ่ะ
เพราะว่าตายแล้วเราเกิดใหม่เราได้ทองไง
อ๋อ
โอ้โหคนโลดีเนาะ
ว้ายตายแล้วครับ
ว้า
ดีด้วย
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
อ่ะเพื่อนสุดยอดเลยนายรัดคิวเรา แต่ไม่เป็นไรเราก็เกือบตายเหมือนกัน คือเทมจะสู้ไอ้ตัวเกาะเพชรนั้นได้นะ แต่ว่า เทมดันแบบ สูสีกับมันเกินไป
อืมอาจจะต้องอัพเพราะเราก็อัพอยู่
เทมก็อัพนะ
เราก็อัพ
แล้วตัวที่เหลืออยู่ไหน อยู่ฐานมันเนาะ ตอนนี้ไม่มีแอปเปิลทองแล้วเนี่ย เหลือ1ตัว ไม่2ตัว เออ มันไปแล้ว มันไปกลางแล้ว
อ๋อเห็นเราอยู่ข้างบน
28 นาทีเนี่ย
โอ้ เกมนึงใช้เวลาประมาณ10 นาทีได้ไหม
มากกว่านั้นนะ
ใช่เพราะสุ่มอีกไง
มาระหว่างนี้เรามาซ้อมต่อบล็อกกันดีกว่าปะ
เพื่อนสู้อีกตัวหนึ่งแล้ว อ๋อโอเคอีกตัวอยู่จะไปฐาน
เออ
ถึงแล้วซะด้วย
เอ๊ะ
มันน่าจะกำลังทุบนะอืมใช่
โอ้ยังกับโปเลย เออ เชนรู้หรือยังว่ามันกดค้างในการต่อบล็อกได้นะ
อ๋อเพิ่งรู้
กดอีกครั้งไหม
เล่นอีกครั้งเหรออืมไป คลิปจะพอไหม
พอ เอ้ย เดี๋ยวเราไปอัพนั้นกันก่อน กลับล็อบบี้ กลับล็อบบี้
อืมโอเคกลับมาอีก นี่20 คิวอันดับหนึ่ง
ก็เทมไม่ เอ้ย ก็เชนไม่ตายเท่าเดมอะ
เราตายสอง
มันตาย4
เทมบูเยอะไง
เทมไปสู้ดาบไม้กับคนเกาะเพชรอะ
ต้องมั่นใจมากแค่ไหนอะ
แล้วก็ตายไง <laughs> มั่นใจแล้วก็ยังตาย แล้วใครจะต้องตัดคลิปนี้เนี่ยยาวเป็นนาทีจะเป็น
ก็คนเล่นไง ที่ไม่ใช่โลอะ
มาอัพนี้กันเถอะ นี่ มันต้องอัพอะไรมันถึงจะอัพเพิ่มได้ ต้องอัพเท่าไหร่ถึงจะเพิ่มได้
ไปเถอะ เต็มกำลัง
เพิ่มไปอ๋อมันต้องกดปลดล็อก นี่ไงจะลองอัพดูดิ อัพมั่วเลยนะ
อ๋อโลอัพจนไม่มีตังค์แล้ว
อัพมั่วไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อะ ใส่ทอง เอ้าสรุปโลกก็ใส่แท่งทองคำอันนี้มันไม่ได้เป็นแท่งดาว
แป๊บๆก็เหลือไม่กี่ร้อยแล้วเหลือ70มันคืออะไรเนี่ย อ่านไม่ออก ระยะ กรีเกอร์ของ Frozen อ๋อเป็นแบบแช่แข็งอ๋อเพิ่มขึ้นไม่ค่อยชอบนะ
โลเอาหมวกออกนะ เราจะไม่เป็นทีมเดียวกันแล้วทีมเพราะโลจะเอาหมวกออก
อัพละ
โอเค
เรามาจบคลิปกับ ผู้บ่าวนี้กันเถอะเฮ้ยนายขวางทางอ่ะ
อ๋อ
มา
ไปอยู่ไหนนี่ อ๋ออยู่นี่
นายรู้ไหมนายขวางทางเราก็ถ่ายในปากนายเลยอุ้ยมีเอฟเฟกต์ซูซ่ามา นายอย่าขยับนะเดี๋ยวเนี้ย มา 3 4ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเราก็ได้ทำการอัพแล้วก็ได้ไปลองเล่นเรียบร้อยแล้วก็ เจอแต่ผู้เล่นใหม่ไม่ก็บอทมันก็เลยเล่นได้สบายแต่ถ้าไปเจอคนจริงก็น่าจะไม่รอดเหมือนเดิมเพราะว่า ก็ขิดมา4 ครั้งเหมือนกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เย้